แล้วก็มาถึงได้คู่ชิงชนะเลิศก็คืออัสสัมชัญลำปางกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ สถิติมาก็ชนะตลอดด้วยกันทั้งคู่นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของสายด้วยกันทั้งคู่ สมศักดิ์ศรีมากกับการชิงแชมป์คู่นี้ครับ เซนต์คาเบรียลเปิดก่อนครับ เปิดโอกาสให้ ไม้สุดท้ายครับคุณสรายุ คู่เดียวเลยมั้งครับที่ แข่งขันกันถึงไม้สุดท้ายเลยครับเอาละครับตอนนี้ อัสสัมชัญลำปางตบพลาด อือหือ ยังไม่ได้ครับ อืม อือหือ ครับหนึ่งแต้มแรกเป็นของอัสสัมชัญลำปางนะครับทราบผลการตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างอัสสัมชัญลำปางกับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าจังหวะและโอกาสว่าใครจะมีจังหวะมากกันนะครับ
โดนไปชุมแล้ว สตาร์บัคเลย อืมแน่
อืม
พอดีเลยนะขาว
โอ้โหสนุกจะถึงการสูสี
สนุก ทำให้ปีหน้าสนุกสนุกขึ้นนะครับ โอ้โห การลงนี้นี่ไม่รู้ว่าดีหรือหรือหรือไม่ดีนะครับ
สูสีแบบนี้นี่ทำให้ผม นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเห็นสนุกยิงลูกโทษกัน <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าคะแนนจะเสมอกันได้อะ
โทษ โอ้โหหนา
โอ้
แท่งหนา
อืม
ติดหนาไปนิดนึงครับลูกนี้ครับที่ยอมรับของ ผู้ปกครองนะครับ
อืม
ทำให้ มีความก้าวหน้าขึ้น นะครับแล้วก็เด็กที่มีฝีมือหรือมีพรสวรรค์ นะครับ
ทุกสมาคมนะถ้าใครที่เป็นศิษย์เก่าอะที่รักกีฬาสนุกเกอร์ก็ลองเข้ามาในสมาคมเราดูนะครับ แล้วก็มาเล่นสนุกกันอย่างน้อยๆก็มารู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ
ครับ
อย่างเซนต์คาเบรียลนี่ก็โชคดีได้มีโอกาสมาเล่นสนุกกันแล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าจับคู่จับยังไงก็ตามนะครับเราก็ยินดีไปร่วมด้วยนะครับ เราก็เปิดกว้างในการ เข้าร่วมในการแข่งขันกันโอ้โห ตบช็อกลูกนี้เรียกว่าเสียวไส้จริงๆอันนี้คือสไตล์ของสตายุนะฮะ
ผมบาดเสียวมากครับผมบาด เออ
สตายุเขาจะเป็นแบบนี้
ชายโอ๊ตผม
<laughs> ถ้ามั่นใจนี่ก็ใส่เต็มร้อย
มั่นใจมาก
<laughs> มันก็เหลือแต่ใครชิงแดงได้เท่านั้นแหละ
เอาละลุงนี้เอาละลุงนี้เอาละน้ำหนักไม่ดี
อืมมาแล้วเอา ถือว่า กันดีใช้ได้ เอาละครับ
เอาละเอาละ
ก็ รุ่นนี้ก็ได้ปาดหน้าโฉบไปที
สู่สัมภเวเลย
โฉบฟรีไปทีนึง ตามสไตล์
อื
อืม
มที่มองที่มองนี่มองขาวนะครับ
หนาไปหน่อย หนาไปนิดโอ้โห หนาไป หนาไปนิดนึงขาวเกือบมันตอนนี้ก็เหลือแดงเดียวที่เล่น
<laughs> หนาไปนิด
ส่วนอีกสามแดงก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่าเซฟเอ้า
เอา
ยังไม่ขาดคำเตะออกมาเล่นซะแล้ว
พูดไม่ขาดคำเลยว่า
<laughs> ยังไม่ขาดคำเตะต้อง อยู่ที่ว่า
เอาต้องเอาไม่น้ำเงินก็ชมพู โอ้โห
อืม
นี่ก็ถือว่าโชคดีนะ
อืม นั่นเอง เซนคาเบรียน แดงนั่นเลิก แดงไม่ต้องมองแล้วนะ อืม
อ่า ชมพูแล้ว
เห็นไหม น้ำเงินมันง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ติดชมพู
หลุมเดียวกับที่แดงลง
โขกแดง ชมพูแล้ว
อืม เห็นไหม เอาครับก็
ชิดชิง โอ้โห
ถ้าแบบเล่น แล้วถ้าลูกละสี่สิบก็อาจจะง่ายกว่านี้ <laughs> โอ้โห นั่นไง
สวยแล้ว
เออ
ที่กันตรงนี้
เราพลาดไปสอง เซนคาเบรียนพลาดไปสองทีนะครับ ก็เลยโดนไป
ว่า
สิบเก้าแต้ม สอง สองรอบ <laughs> สองรอบอิ่มเลย เอาใช่ใช่ เขาก็พลาดให้เราเหมือนกัน
สูสีครับเจอกันปีหน้าก็สูสีครับ
อื
โอ้กันดีมาก
มการตรงนี้สวยมาก
อยู่ที่ชุดนี้แหละ
ตรงนี้ต้องบางมาก
กันไม่ดี ต้องกันดีๆ
ต้องไม่ค่อยให้วิ่งอ่ะ ถ้าวิ่งมากเดี๋ยวมันไปหาหลุมนู้น นี่ไงบอกเลย
กัน กันดีๆกัน
ไปหาหลุมนู้น
น้ำเงินบัง
เอาละครับ เป็นโอกาสของสรายุ
เห็น
ลูกนี้จะทำได้หรือไม่
สู้หรือกัน ชิ่งไม่ไหว โอ้โห
นี่แหละ เป็นโอกาสของสรายุแล้วนี่ไง
สู้
เอาละครับ
เดินครับ
อยู่ที่จับหน่อย
กัน
อ่า เล่น safe ครับ สรายุเลือกเล่น safe อืม safe ไปก่อน
กันกัน
เพื่อ อ่ะ วางสนุก
มาเพื่อเอามา
กันเพื่อวาง
อันนี้ก็ต้องแก้แหละ
พลาดแล้วครับ
ไม่โดนหรอกอย่างนี้พลาด
ไม่โดนครับ
ตัวชมพู
อืม
เจ็บ
foul and miss ไม่โดนเลยเลย อ่าดูซิว่าจะแก้อีกทีไหม
แก้อีกที
แต่ให้แทงอีกที
อ๋อ
เออ เป็นแทงอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อืม ไม่โดนเหมือนกัน
ไม่โดน
สองครั้งแล้ว
ต้องแก้อีก
จะเป็นแบบเดิม คือแทงเหลืองเข้าไปวางสนุกเหมือนเดิมเมื่อกี้ฮะ
กันอีก
แบบเมื่อกี้ฮะ นั่นแหละ ไม่ได้แล้ว แรงไปแล้ว
โอ้แรง
อืม กลายเป็นไซส์มากไปหน่อย
เออ
มันก็เลยลูกวิ่งออกมา
กดดันไง
อืม
อันนี้ก็
มีโอกาสของลำปางครับที่ต้อง
ต้องแก้บ้างอ่าไปเป็นนึง
จะรอดไม่รอด โอ้โห ยังโชคดีชิงแดงลูกเดียว
โอ้
เหลืองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้า ไม่ติดชิง อยู่ที่ชิงแดงใครจะได้แดงลูกนี้แหละ ใครจะได้แดงลูกนี้แหละ
โอ้โห
นี่แหละ โอ้โห เอาละครับ
อืมกระบาขาวไหม จึ๊ก
สราวุธเป็นโอกาสบ้างเนี่ย แมตช์ที่แล้วก็เฟรมสุดท้ายนะได้จากเขานี่แหละ
เขาละ
เป็นคะแนนสุดท้ายที่เราได้
เขาเขานี่แหละ
<laughs> เป็นคะแนนสุดท้ายที่ได้เลย
เนี่ยเบาไปนิดเดียว
นี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขามักจะมักจะทำอะไรได้ในตอนสุดท้าย
เอ้ย
อยู่ที่เขียวลูกนี้มันลงหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห ตีศอกตีเข่าแล้วยังไม่ลงเลย
<laughs> สามแต้ม โอ้โหน่าจะสู้ยันดีกา
ใช่
นอกจากสู้เฟรมสุดท้ายแล้วยังนางหน้าสู้ถึงดำหรือเปล่าอืม
เฮ้ย กิ๊ก โอ้โห
รอดไป
รอด
ถ้าไม่คิดก็เบี้ยว อยู่ที่ว่าใครจะเหนียวกว่าใครแล้วตอนนี้เพราะว่าลูกมันลอยหมด
อืม
ชิงเขียวแล้วคันนี้
กันละ กันละกันละกันละ
อือหือนิดเดียวใจคอนี่จะไปวางหลังดำ
แค่กลาง
โอ้โหนี่ถึงตรงนี้นี่ ใจต้องนิ่งนะใจต้องนิ่งนะ
สูสีดี
ใจต้องนิ่ง
บีบคั้นจริง กันยากนะเนี่ย ชิงชิงจ่อหลุมนู้น
ถ้าเป็นป๋าเจอกระเบิ้ลใช่ไหม
ไม่เบิ้ลลูกนี้ไม่เบิ้ล ลูกนี้
นี่ไงเบิ้ลเลย
ลูกนี้อันตราย
เฮ้ยโอ้โห เบิ้ลแล้วลงอีกต่างหากเอาแล้วครับ
โอ้
โชคมาแล้วครับจากอัสสัมชัญลำปางมีโชคด้วยลูกนี้อาจจะจบเกมเลยก็ได้
ปิดเกมเลย
โอ้โหลูกนี้เบิ้ลไป ลงไม่มีจมูกเลย
ขาด ปิดเกมเลยอ่ะ
ลงไม่มีจมูกเลยครับอยู่ที่ว่า
โอ้
จะเก็บได้หรือไม่สามลูกนี่แหละ
จากกันดีนะ กลายเป็น
อือหือ
เสร็จเลยจากกันดี ธรรมชาติเลย สองหนึ่ง
สองหนึ่งครับสองหนึ่ง ถ้าได้น้ำเงินลูกนี้ก็จะสองหนึ่ง
แต่มัน แต่มันยากทางมันธรรมชาติ
มันอยู่ที่ว่าลูกนี้ ลำปางทำได้ขนาดไหน
ได้
ถ้า
ดูจิกจิกจึ๊กก็รู้แล้ว ดูจิก
อื
สองหนึ่ง
ม ยังมีการบ้านอยู่
ดีดีนะว่าขาวอยู่นี้
ยังมีการบ้านอยู่ยังมีการบ้านอยู่
ผมไม่รู้ทำไมเขาแทงลูกขาวไปทางนี้
ยังมีการบ้านอยู่
นะ
ทีนี้ถ้า follow มาชิ่งนี้แอบชิ่งนี้ก็กินได้นะ
ใช่
อ้าว กดดันกดดันเอาแล้วครับ
อันนี้มันกดดัน
ก็ยังมีโอกาสของเด็กเบียนอยู่ ดูลูกนี้
สู้นะนั่นสู้
ต้องสู้แล้วไม่งั้น โอ้โห ต้องตบต้องตบมือให้ลูกนี้โอ้โหลูกนี้
กันดีนะ
ไม่คิดว่าจะเช็ดลูกกลางเลย
ลูกเขียวแล้วกันดีนะ
ลูกเขียวกันดีเพราะลูกเขียวเขาเขาจังหวะมันมันฟลุกลงไปพอดีไงก็เลยเป็นโอกาสเขาเก็บสี่สามลูกได้เลย
อืม มันลูกอื่นลงก็ได้เลยนี่ลูกเขียวมันลง
อือหือสูสีมากสูสีมากก็ถือว่า ทำได้เต็มที่แล้วก็เป็นว่าในแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับอัสสัมชัญลำปางก็เอาชนะเลยเซกเบียนไปได้สามเฟรมต่อสองเฟรมสนุกมากครับสูสีมากถือว่าถูกคู่
สูสีมากครับ